พี่น้องแน่ทีเดียวผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกคนล้วนแต่อยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ไม่มีใครที่เชื่อพระเจ้าแล้วไม่อยากรับใช้พระเจ้า แต่เนื่องจากพระวจนะของพระเจ้าได้กำหนดท่าทีในการที่จะเป็นสาวกแท้ของพระองค์อย่างชัดเจนที่กล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นคนที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจึงจำเป็นต้องยืนอยู่บนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้านอกเสียจากว่าเราอยากจะทำงานของพระเจ้าตามความอยากของเราเอง พี่น้องเพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าจึงกล่าวไว้ในพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในยอห์นบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบหกอย่างชัดเจนบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและตายก็คงจะอยู่เมล็ดเดียวแต่ถ้าตายไปแล้วก็จะงอกขึ้นและเกิดผลมากพี่น้องพระวจนะของพระเจ้าพูดอย่างนั้น นั่นหมายความว่าเราจะเห็นว่าพอเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าก็บอกว่าถ้าใครก็ตามที่ปรารถนาอยากจะให้พระเจ้าได้ทรงใช้ในชีวิตของเขาเขาต้องยอมที่จะเปื่อยเน่าและ งอกสิ่งใหม่ขึ้นมาในชีวิตของเขาพี่น้องเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้นิสัยเดิมใช้ความคิดเดิมใช้ความรู้เดิมใช้สิ่งที่มันติดตัวเรามาเดิมๆซึ่งไม่ตรงกับพระวจนะของพระเจ้ามาเป็น เหมือนบันไดในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้
ข้าจะนิ่งและฟัง พระองค์ เพราะทรงเป็นพระเจ้า ของข้า แม้ในความกันดาร แม้ไม่มีทางเดิน